เปลือกไข่ ป้องกันหอยทากได้หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ค่ะ มากินผักเคลของเรา ป้องกันแมวไม่ได้นะ แมวถอยไป เช้าแล้วค่ะ มาดูกัน โอ้ โอ้ เห็นร่องรอยอยู่นะ เหมือนมีหอยทากเข้ามาอยู่ ก็พอได้อยู่นะ ถือว่าพอใช้ได้ ลองไปทดลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เปลือกไข่ป้องกันห